ตีสามแล้วเนาะค่ะเนาะจะได้พาไปเฮ็ดข้าวหลามเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งพ่อใหญ่ว่าเราสิเฮ็ดข้าวหลามจั่งใดสิเริ่มเฮ็ดแต่ขั้นตอนที่แรกจนว่าแล้วแล้วพุ่นละค่ะมาค่ะมาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง อันนี้เนาะจ้ะอันนี้เฮาก็นึ่งข้าวก่ำไว้เนาะค่ะทำข้าวก่ำรอมูนเนาะค่ะเนาะขั้นที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะพ่อใหญ่เราก็สิแง่บั้งเนาะค่ะแง่เอาสิ่งแปลกปลอมออกอย่างหั้นเนาะค่ะเนาะ เราก็สิเคาะออก หม้อแบตเอาหม้อแบตส่องเบิ่งก้นนำเด้อค่ะเพราะว่าบางเที่ยมันก็สิมองด้วยตาเปล่าบ่เห็น จ้ะต่อไปยายพรก็สิทำการเคี่ยใบเตยเนาะค่ะเนาะเคี่ยเอา เอาสิ่งสกปรกดึงออกจากกันแล้วก็เราก็สิทำเอาหมู่ใบเหี่ยวใบหยังออกทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะเอาไว้ถ้าอัดบั้งข้าวหลามเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ต่อไปพ่อใหญ่เราก็สิมูนข้าวเนาะค่ะคือเอากะทิใส่กับข้าวนั่นล่ะค่ะให้มันเข้ากันเนาะ แล้วก็สิได้กรอกเนาะ ต่อไปพ่อใหญ่ก็สิกรอกเนาะค่ะกรอกไอ้ ข้าวหลาม พ่อใหญ่กรอกแล้วยายพรก็สิเอาใบเตยอัด อัดปากไปพร้อมเลยค่ะให้มันได้แล้วถึงข้าวขาวข้าวก่ำอัดให้มันเสร็จเสร็จแล้วเราก็จั่งค่อยถึงไปถึงขั้นตอนการการย่างเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเนาะค่ะที่เป็นข้าวขาวข้าวขาวนี่เพิ่มเติมคือว่าเราใส่ใส่ถั่วถั่วดำต้มเนาะค่ะเนาะ จ้ะพ่อใหญ่ก็สิเทลงไป เฮ็ดคือกันกับกับไอ้ ข้าวก่ำล่ะค่ะ เฮ็ดคือกันกับข้าวก่ำทุกอย่างค่ะ เฮ็ดแบบเดียวกันเลย กรอกแล้วก็อัด แล้วก็ เสร็จแล้วก็คือเอาไปย่างเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่เลาสิกรอกข้าวขาวเนาะค่ะขั้นตอนต่อไป กรอกข้าวขาว เฮ็ดคือกันกับข้าวก่ำล่ะค่ะ กรอกเสร็จแล้วก็ผู้อัดก็อัดไป จ้าขั้นตอนต่อไปก็ดังไฟเนาะค่ะดังไฟ พอไฟติดแล้วน่ะไฟโฮงแล้วเนี่ยเราก็มาย่างข้าวหลามเลยเอาข้าวก่ำมาลงมา ย่างเป็นอันดับแรกเนาะค่ะเรียงให้เต็ม แล้วเราก็เบิ่งพร้อม ว่า อันใดเข้าก่อนเข้าหลังเวลานั้นมันค่อยสิบ่ไหม้เนาะจ้ะเนาะ เนี่ยเรียงจั่ง พ่อใหญ่เฮ็ดน่ะ เรียงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ไฟก็ต้องคุมคือกันเด้อจ้ะคุมไฟให้ดี พัดลมเนี่ยเปิดไว้ ถ้าไฟแรงเราก็ปิด ถ้าไฟอ่อนเราก็เปิดจั่งซี้จ้ะ สิปล่อยไปเรื่อยๆบ่ได้นะเห็นพ่อใหญ่เลาเคลียร์ไฟ เลาสิเบิ่งไฟ จ้ะพ่อใหญ่เลาคุมไฟแล้วแล้วเลาก็สิเบิ่งไปเรื่อยๆจ้ะรอว่า อันใดสมควรเอาออกบ่เอาออก จ้ะ อืม เลาสิคอยพลิกคอยเบิ่งเนี่ยและไอ้ขั้นตอนนี้หนีบ่ได้เด้อพี่น้อง หนีแล้วไหม้ทันทีเด้อเนี่ย อืม เห็นบ่ น่ะไฟพากพากเลยนะ ไฟพุ่งออก เบิ่งให้ดี พ่อใหญ่เลาเผามาหลายปีแล้วเลาก็เข้าใจนะแต่พี่น้องถ้าสิเฮ็ดใหม่ก็ต้องเฮ็ดเทื่อละน้อยน้อยเอา จ้ะเลาสิคอยพลิก พลิกกลับด้านเนาะจ้ะเนาะ ให้ถูกทุก ทุกข้างมันค่อยสิบ่ไอ้ สิบ่ไหม้แล้วก็มันก็สิติดบั้งดีเนาะเกียของมันมันสิติดบั้งดีถ้าเราเฮ็ดให้มันสม่ำเสมอ แต่ผู้เฮ็ดซุมื้อก็ลางเที่ยก็พลาดคือกันล่ะพี่น้อง เพราะว่าไฟเนาะ จ้ะ สังเกตให้ดีพ่อใหญ่เลาสิพลิกพลิกทุกอันเลยจ้ะ อืม อวยพัดลมใส่ไฟ ยามร้อนก็อวยใส่เจ้าของ ว่าง่ายก็ง่ายดอกค่ะว่าบ่ง่ายก็บ่ง่ายเนาะพี่น้องเนาะ อืม ก็เบิ่งเป็นเนาะค่ะเบิ่งเบิ่งให้เป็นว่าเลาเฮ็ดจั่งใด จักหน่อยก็สิพอพอได้ที่แล้วเลาก็สิเอาออก จ้ะ นี่เนาะจ้ะ เราเผาเรียบร้อยแล้วเราก็สิมาทำความสะอาด มาเช็ด เฮ็ดทำความสะอาดให้มันสะอาดสะอ้าน ขั้นตอนนี้ก็ยากคือกันล่ะคันเสี้ยนตำมือนี่ก็ปวดเดะนี่พี่น้อง เฮ็ดให้ดีระวังให้ดี เช็ดข้าวหลาม ข้าวก่ำก็แยกไว้แต่ข้าวก่ำข้าวขาวก็แยกไว้แต่ข้าวไว้เฮ็ดเครื่องหมายเวลาขายมันก็สิบ่สิสับสนนะจ้ะเนาะ จ้ะเห็นบ่ถ้ามันเปื้อนเราก็ ต้องเช็ดจั่งซี้ถ้าบ่เปื้อนเราก็ได้เช็ดหน่อยถ้ามันเปื้อนหลายเราก็เช็ดหลายเนาะผ้านี่ดำปื๊ดเลยเห็นบ่พี่น้อง จ้ะเช็ดให้แล้วพู้นน่ะเช็ดเบิดทุกบั้งล่ะพี่น้อง เช็ดจนกว่าสิเสร็จแล้วก็ รอเอาขึ้นรถเลยค่ะ จ้ามาถึงขั้นนี้เนาะค่ะเนาะเรียบร้อยแล้วเราก็เอาขึ้นรถเนาะค่ะ ข้าวก่ำก็แยกไว้แต่พอข้าวก่ำข้าวขาวก็แยกไว้แต่พอข้าวขาวเนาะค่ะเนาะ เพื่อสะดวกเวลาเพิ่นซื้อเราสิได้หยิบให้เพิ่นถูก ในเข่งก็มีเพราะว่าเราก็คือส่วนที่เหลือเราก็เอาไว้ ค่ะ ยังไงเราก็เตรียมตัวแล้วเนาะค่ะเนาะ เตรียมตัวสิไปทำงาน <laughs> ไปขายข้าวหลาม ค่ะเอาส่ำนี้แหละเนาะค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะถ้ามีประโยชน์ ขอบคุณค่ะ